สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงนะคะ อันนี้จะเป็นไข่ไก่แต่ใส่2ฟองนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเห็ด เข็มทองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ไข่ลงไป เจียวไข่ให้เขาสุกนะคะ เอาให้เขาสุกทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ยีให้เขาเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ ต้มเลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไปเลยนะคะ เราใส่ผักกาดขาวลงไปเสร็จแล้วเราก็จะต้มเขาให้เขาแบบว่าให้ผักเขาได้นะคะ ให้ผักนิ่มสุกนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เวลาต้มก็ พักๆก็คนเขาหน่อยนะคะ ให้เขาแบบว่าโดนน้ำให้ทั่วนะคะ เพื่อที่ผักของเราจะได้นิ่มนะคะ เวลารับประทานจะได้อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ผักของเราได้แล้วนะคะ เราก็ใส่ เห็ดเข็มทองลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ มาปรุงรสด้วยนะคะ คนเขานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ตัวเห็ดเข็มทองโดนน้ำนะคะเนี่ยใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรส อันนี้เวลาปรุงก็คือแล้วแต่เลยนะคะ จะปรุงอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่ว่าเราปรุงไม่เยอะนะคะ ใส่แค่2อย่างก็พอแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่มาชิมกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นง่ายๆเลยนะคะเราทำเป็นมื้อเช้าหรือมื้อเย็นก็ได้นะคะ สดแบบน้ำแกงร้อนๆนะคะ นี่อร่อยค่ะ